ดูข้างๆอันนี้ควรกดจริงๆอ่ะดูข้างๆก่อน มันน่าฉลามนะครับ
เราเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเกิดกันได้ทุกวันเลยเหรอเนี่ยเรื่องราวพวกเนี้ย หรือเขาอยากให้เรานอนเร็วคะ TikTok พวกสามทุ่มสองทุ่มครึ่งจะเกิดปัญหา โอ้ my god อันนี้ดีมากอันใหม่ ทำได้เหมือนกัน
ได้แล้วค่ะ
อร่อยมากเนี้ย
ทุกคน แว่นเขาทำ flash sale ให้อย่างอันนี้ใส่สวยกว่า
เดี๋ยวกำลังทำให้ให้เขาทำเลยก็ได้นะขอใส่พร้อมกันกับขวดนั่นแหละใส่ไว้ใส่ขวด
มา ทุกคน
ข้าวข้าวมาเนี่ย
เอาแว่นก่อนเหลือถั่วก่อนที่แก้มบุ๋มกินอร่อยมากทุกคนถ้าให้ดูยี่ห้อทุกคนจะรู้ว่ายี่ห้อนี้ดังมาก
ข้าวมาอีก
นัทวอลเกอร์เนาะมีขายทุกห้างและราคาเราดีแบบดีเวอร์มากที่เขาให้เราวันนี้
อันนี้ ไม่มี อันนี้อร่อยมาก
อันนี้
มาก
อันนี้เป็นอัลมอนด์ crunchy นะครับเป็นอัลมอนด์เคลือบ
เผ็ดๆหน่อยอร่อยมาก
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้แบะ
ย่ามันโหดหรือเปล่า
ปัว
พี่พี
ตายนะ
พี่พีให้ว่าค่อยเข็ม
เอาเขินมาเดี๋ยวทำให้
อร่อยมาก
อร่อยมากเพราะว่ามันเคลือบด้วยรสพริก
ข้าวคนนี้ เอาจากกินก็ได้
มันมีความกรอบแบบทันที
ทุกคน มา เราขอขายของหน่อยนะขอทำธุรกิจกิจการครอบครัว แต่ชิโอเป็นถั่วที่อร่อยมาก
จริง
จริง
อร่อยหอมมัน
ๆวันนี้สั่งแล้วห้าสิบห่อ
อะ
สั่งอะไรอ่ะแม่
ทางถั่วเหรอครับ
สั่งใครสั่งห้าสิบหกเลยเหรอ
ห้าห่อหรือห้าสิบห่อ แต่กดได้ถูกมากนี่ไงถั่วพิตาชิโอเคยซื้อถุงละร้อยแปดสิบยี่ห้อซันคริส
ใช่
ใช่
แล้ววันนี้ร้อยสามสิบใครชอบพิตาชิโอนะกดได้เลยเป็นถั่วที่อร่อยมาก
ซื้อประจำเลย โอ้ยวันนี้ไม่ใช่แค่ลูกค้าที่เสียเงินเยอะหนูก็เสียเงินเยอะเพราะมีร้านมีแบรนด์ใหม่ๆมามันก็จะเสียเงินเยอะกันแบบนี้แหละ
พิตาชิโอร้อยแปดสิบเหลือร้อยเหลือเก้าเก้าหรอจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวเก้าเก้าค่ะ
เก้าเก้ากดเลยอันนี้
ลูกค้าทำให้ตอนแรกลูกค้าไม่ยอมทำลูกค้าทำ
อันนี้ถูกมากเก้าเก้าพิตาชิโอไม่ใช่ราคานี้ซันคริสเป็นแบรนด์ถั่วของอเมริกานะครับ เก้าเก้าอันนี้ต้องกดกดสักห้าถุง
หนูจ่ายละ
กดไว้ไว้บ้าน เดี๋ยวกด
กินเล่นได้แต่เราก็ไม่ออเนาะ
มัน ใช่มันอร่อยพิตาชิโออ่ะอร่อย แล้วเก้าเก้าอ่ะปกติถุงเนี้ย
ไม่ปากลอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะทุกคนพิตาชิโอถุงเนี้ยปกติอ่ะ
โอ้
ยังสวยกินข้าวเสร็จยังสวยอยู่
แว่นเหรอปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิตาชิโอพิตาชิโอ
พี่กอดผมยัง
ใช่เออ original ค่ะหวาน
ก่อนสิครับ
พี่กอดผมยัง
หน่อยนึงแต่อันนี้ไม่หวานเลย แล้วหนูหยิบมาจืดมาชิม
ยิ้ม
ได้แต่จืดก็ได้
น้ำพีมาแกล้งบุ๋มอ่ะพี่ทำแบบนั้นทำไมบุ๋มไม่ชอบให้ทำแบบนั้นนะ
ถ้าผมไม่มี ถ้าผมไม่มีผมจะเหงานะ
หนูไม่ชอบให้ทำแบบนั้นพี่ทำทำไม
แต่ว่าเวลาพี่แย่ให้ผมให้ผมโวยวายผมก็ชอบนะผมสนุก ทุกคนพิสตาชิโอในละ เดี๋ยวดูพิสตาชิโอก่อน
พิตาชิโอ
พิสตาชิโอกับแม็กเอ่อกับ mix nut ที่ไม่มี
ซื้อได้ไหมสรุป
ที่ไม่มีถั่ว
ซื้อไปสามถุง ซื้ออันนี้ไปหนึ่งถุง ซื้ออันนี้ไปหนึ่งถุงแล้วซื้ออันนี้ไปหนึ่งถุง
เลยเหรอขนาดอยู่
ใช่จะบอกว่าไม่ใส่เกลือเราไปซื้อเกลือใส่เองได้มันดีกับสุขภาพมากกว่าจริงๆครับซื้อ mix nut ที่ไม่มีเกลือไม่ค่อยมีนะมันอยากใส่เกลือมา
เย็นก็อร่อยมากค่ะ
มากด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 
พี่เก่ง
ได้แล้วซื้อได้แล้วรอบนี้ซื้อได้แล้ว
ใครซื้อได้
ไม่รู้อ่ะผมมาว่ากดเลย
มีเวลาอาหารหมาซื้อไม่ได้
กดได้แล้วซื้ออาหารหมาอาหารแมวให้เราด้วย
ไหน
ใช่ปะ นี่ไงกดไปแล้ว
กี่อันอ่ะ
ไม่รู้
ถามเอง
ไม่มีอีกนี่ไง ไม่รู้ ยังมี
สาม
เยอะเลยนะ ดูเกียรทุกคนอย่างที่บอกถั่วถูกมากโดยเฉพาะพิสตาชิโอเราจะไปหาพิสตาชิโอแบบนี้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทและซื้อสามถุงเหลือแปดสิบเจ็ดบาทจากที่ไหนจริงๆถั่วแพงทั้งหมดเนี่ย
และมีทนซื้อไปทั้งหมดแล้วจำนวน
หลายร้อยถุง
พูดสิคะ
พิสตาพิสตาชิโอเก้าสิบสองถุง
จำนวน
mix nut หนึ่งร้อยสี่สิบถุง และไอตัว hot spicy ของบุ๋มยี่สิบห้าถุง
อร่อยมากนะของสไปซี่หนูบอกให้
พี่พีค่ะซันคิสอะมันเป็นแบรนด์เดียวกับนมเผื่อเขาจะซื้อไปด้วยกันเราเรา
ลืมการกินถั่วไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนมใจเย็นนมอันนี้อร่อยมาก
ไม่มันแบรนด์เนี้ยแบรนด์เนี้ย
แต่ซื้อถั่วก่อนซื้อถั่วก่อนเราจะไม่ได้เวียนกลับมาถั่วแล้วกดเลยอย่างที่บอกว่าถั่วถูกมากตอนนี้ไปหาที่ไหน
แต่ แต่น้องถั่วสมองอ่ะหนูจะบอกว่า แต่ก่อนหนูกินไม่ได้เลยไม่อร่อยเลยไม่ชอบเลยแต่แบรนด์นี้เมื่อกี้กินลองเปิดใจกินโคตรจะดีเฮ้ย
ทำดี
แบร์มานี่
ตัวที่ปักหมุดอยู่คือตัวที่ไม่ใส่เกลือนะครับ
แบร์มานี่
กดได้เลย
อันนี้ดีมากดีมากจนกดซื้อจากคนที่ไม่ชอบกลายเป็นคนที่กินได้เลย ความกรอบเขาความแบบความข้างในมันกวงมันไม่ขมมันไม่อะไรมันหอม
ใช่
มันถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด ถึงมันจะราคาแพงกว่าเพราะจริงๆมันแพงกว่าแล้วหนูจำได้ว่าคุณค่าทางอาหารมันสูงมากอันเนี้ย
ใช่ใช่
หนูจะบอกเดี๋ยวหาก่อน